An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโรคโควิด -19 รอบแรก ให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชได้รับทราบข้อมูล และขั้นตอนการจองคิวฉีดวัคซีนโควิด -19
สวัสดีครับคุณหมอรักษา วันนี้ที่เรียกผมมามีธุระอะไรหรือเปล่าครับคุณหมอ
พอดีผมอยากจะให้พี่ซุปไปช่วยกระจายข่าวให้พี่น้องประชาชนทราบถึงข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิดรอบแรกนะครับ
ได้สิครับคุณหมอ แล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างล่ะครับ
เรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะครับ วัคซีนโควิด -19 นั้นมีดังนี้ 1. วัคซีนที่สร้างมาจากการจำลองของสารพันธุกรรมของไวรัส 2. วัคซีนที่สร้างมาโดยใช้พาหะพาไป 3. วัคซีนแบบใช้โปรตีนบางส่วนของไวรัส 4. วัคซีนที่สร้างมาจากเชื้อตายแล้วครับ
แล้ววัคซีนที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนในปัจจุบันนี้มีกี่ตัวครับคุณหมอ
ตอนนี้วัคซีนที่จะฉีดให้กับประชาชนมี 2 ตัวนะครับ 1. วัคซีนซีโนแวค 2. แอสตราเซเนกา และเหตุผลที่เราต้องฉีดวัคซีนก็เพื่อป้องกันการติดเชื้อมากกว่า 50% ป้องกันการเกิดโรคและเพื่อป้องกันความรุนแรงของโรคด้วยครับ
พี่หมอครับ ที่ผมพอจะทราบมาเกี่ยวกับอาการไม่พึงประสงค์ มันจะเป็นแค่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งและหายไป โดยจะต้องระวังโดยเฉพาะผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปี และผู้ป่วยโรคเรื้อรังใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับพี่ซุป และยังมีเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ภายหลังจากการได้รับวัคซีน อาจเกิดขึ้นได้จาก 1. ตัววัคซีน 2. คุณภาพของวัคซีน 3. กระบวนการฉีดวัคซีน 4. ภาวะวิตกกังวล และ 5. เหตุการณ์ร่วมโดยบังเอิญครับ
พี่หมอครับ แล้วคำว่า ISRR มันคืออะไรครับคุณหมอ
ผมจะอธิบายง่ายๆดังนี้นะครับ ISRR คือกลุ่มอาการทางกายที่ตอบสนองภาวะเครียดในการได้รับวัคซีนร่วมกับอาการข้างเคียงและยังมีอาการหลากหลายเช่นเป็นลมความดันสูงหัวใจเต้นเร็วตามัวปวดท้องคลื่นไส้อ่อนแรงเคลื่อนไหวผิดปกติพูดไม่ชัดชักแต่ไม่ต้องกลัวนะครับมันจะเกิดขึ้นภายใน 5-30 นาทีและจะหายไปใน 1-3 วันครับ
แล้วถ้าเกิดเรามีอาการ ISRR เราจะต้องทำอย่างไรล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ เรามีแพทย์และทีมสหศาสตร์วิชาชีพ ดูแลอย่างใกล้ชิด และเมื่ออาการดีขึ้น ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
และการเตรียมตัวก่อนการฉีดวัคซีนเราจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
มันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ 1. จัดสถานที่ คืออากาศจะต้องถ่ายเทสะดวก ไม่ร้อนอบอ้าว และมีระยะห่างด้วยนะครับ 2. จัดระบบการรอคิว คือไม่แออัด ไม่ใช้เวลานาน 3. คัดกรองสังเกตอาการ ผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีน หากมีอาการอ่อนเพลีย หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเจ็บป่วย หมอจะทำการเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนไปก่อนนะครับ 4. ให้ข้อมูลผู้รับบริการ 5. เตรียมบริการรับรองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ
คุณหมอครับการฉีดวัคซีนโควิด -19 รอบแรกของพี่น้องประชาชนชาวโคราชเราจะเริ่มฉีดกันเมื่อไหร่ล่ะครับ
สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง จะเริ่มฉีดมิถุนายนถึงกรกฎาคม พ.ศ. 2564 เพื่อลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยและลดการเสียชีวิตครับ
และผู้ที่ต้องลงทะเบียนรับวัคซีนรอบแรกจะต้องอยู่ในกลุ่มไหนบ้างครับ
1. คือผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ 2. ผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง 3. ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด 4. ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรัง 5. ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง 6. ผู้ที่เป็นโรคอ้วน 7. ผู้ที่เป็นโรคมะเร็ง 8. ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน กลุ่มนี้จะเปิดลงทะเบียน 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 และเริ่มฉีดวัคซีน 7 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เป็นต้นไปครับ
และช่องทางการจองคิวนั้นมันมีกี่ช่องทางครับคุณหมอ
มี 4 ช่องทางครับ ถ้ามีสมาร์ทโฟนให้สมัครทางไลน์หมอพร้อม ส่วนถ้าไม่มีสมาร์ทโฟน ให้ขอลงทะเบียนจองคิวกับโรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษา หรือปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และขอคำแนะนำจากอสม.ก็ได้ครับ
และวิธีการลงทะเบียนผ่านไลน์มันมีวิธีอย่างไรบ้างครับ
เราก็สามารถสแกน QR Code ได้ตามนี้เลยนะครับ หรือเพิ่มเพื่อนหมอพร้อมเวอร์ชั่น 2 โดยการ 1. ค้นหาหมอพร้อมในบัญชีทางการบนไลน์แอปพลิเคชัน 2. ค้นหาคำว่าหมอพร้อม และ 3. กดเพิ่มเพื่อนครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าในกรณีไม่มีข้อมูลในระบบสาธารณสุข เราจะทำยังไงล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามขั้นตอนที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ และส่วนขั้นตอนการจองคิวฉีดวัคซีน ก็ทำตามขั้นตอนตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ call center ศูนย์โควิด -19 โคราช ทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
เมื่อเราลงทะเบียนจองวัคซีนแล้ว เราจะไปรับการฉีดวัคซีนได้ที่ไหนบ้าง
เราจะรับการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษา โรงพยาบาลตามภูมิลำเนา และศูนย์ปฏิบัติการฉีดวัคซีนภาคสนามครับ
โอเคครับคุณหมอ ผมจะรีบนำข้อมูลไปกระจายให้พี่น้องชาวโคราชให้รู้โดยทั่วกัน ผมขอตัวก่อนนะครับ